สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูกรวยกระดาษนะครับ กรวยกระดาษของดอกลำโพงนะครับ อายุการใช้งานของกรวยกระดาษ อันนี้ไม่ใช่หมวกเวียดนามนะครับ มันคือกรวยกระดาษ <laughs> กรวยกระดาษลำโพงนะครับ เราจะมาดูสาระสำคัญเกี่ยวกับกรวยกระดาษนะครับ กรวยกระดาษ อันนี้เป็นดอกลำโพงใหม่นะครับ ดอกลำโพงใหม่ ดูนะครับ กรวยกระดาษก็ใหม่แข็งแรงนะครับ จะมีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นดอกลำโพงเก่านะครับ ใช้งานมาประมาณ 10 ปี กรวยกระดาษมันก็จะดังยุ่ยๆนะครับ ยุ่ยๆ ดูนะครับ ดูลักษณะ เคาะดูก็รู้นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะดังยุ่ยๆ อันนี้เป็นกรวยใหม่นะครับ ปอกปอกปอกเนี่ย กรวยใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ว่าจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวนี้แหละนะครับ ดอกลำโพงนะครับ พูดถึงดอกลำโพง ดอกลำโพงมือสองนะครับ อย่างเช่น ดอกนี้ก็เป็นดอกที่ใช้ได้นะครับ เสียงดีเหมือนกันนะครับ ของค่ายคาเนะนะครับ ไม่บอกว่าเป็นคาเนะอินทนนท์ <laughs> ผมซื้อมามือสองนะครับ แต่ซื้อมาแล้วเราจะต้องดูนี่นะครับ กรวยลักษณะการใช้งานนะครับ เขาใช้งานมาคิดว่าคงจะเป็น 10 ปีละครับ ตัวนี้ 10 ปีหรือก็น้องๆนะครับ อย่าลืมว่าดอกลำโพงเนี่ยมันจะมีโดนความชื้นโดนฝนสาดเข้าบ้างนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราซื้อดอกลำโพงมือสองมานะครับ เราจะต้องมาดูปัญหาตัวนี้นะครับ กรวยกระดาษนะครับ อายุการใช้งานของกรวยกระดาษดอกลำโพงนะครับจะมีความมาตรฐานอยู่ที่ 2 ปีถึง 5 ปีนะครับ อายุการใช้งาน ถ้าเกิน 5 ปีไปแล้วถ้าท่านซื้อมาท่านควรจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าการที่อยู่กับการสั่นสะเทือนตลอดเวลาเนี่ยมันเกิดการยืดหยุ่นและการยุ่ยนะครับ อาจจะความชื้นบ้าง ความร้อนบ้างนะครับ ความชื้นเจอความร้อนบางคนเปิดตากฝนแบบไม่ต้องกลัวนะครับผลตามมาคืออายุการใช้งานก็มันก็เสื่อมลงไปตามธรรมชาตินะครับ เสียงก็จะเพี้ยนนะครับเมื่อเสียงเพี้ยนมากๆ ท่านอย่าลืมเปิดดูนะครับ มันอาจจะเป็นอาการอย่างนี้ก็ได้ วันนั้นผมเปิดแล้วก็มันมีฝนนะ เราก็ว่าเอ้ยไม่เป็นไรตู้เราทนน้ำแต่เราลืมไปว่าดอกลำโพงเรา อาจจะไม่ทนน้ำก็ได้นะครับมันมีละอองฝนเข้าไปข้างในนะครับ เมื่อเปิดอัดหนักๆเข้าไปนะครับเอ้ยเสียงทำไมมันดัง ปักปัก ตอนแรกก็นึกว่า ไว้คอยมันเบียด เปิดออกมาปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับมันเป็นอย่างนี้ ก็คือมันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับฉะนั้นถ้าเกิดซื้อมือสองมานะครับเราสำรวจดูว่า ดอกลำโพงดอกนี้นะครับใช้งานมาถึง5ปีหรือยัง ถ้าถึง5ปีลงทุนเลยครับ เอาไปเปลี่ยนกรวยซะนะเปลี่ยนกรวยเอากรวยแข็งกรวย <laughs> ที่เป็นยี่ห้อของเขาก็ได้นะครับมีขายในท้องตลาดถ้าไม่มีขายลองสอบถามดูนะครับ ถ้าหรือ ท่านจะโมเป็นกระดาษแข็งๆ ก็ได้นะครับสำหรับคนชอบเสียงแข็งแล้วก็ ลำโพงท่านเป็นลำโพงที่มี พื้นฐานโครงสร้างที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับมาแชร์กัน แต่ถ้าท่านซื้อดอกลำโพงใหม่ๆมาอย่างเงี้ย ท่านอุ่นใจได้เลยนะครับ 2-5 ปีท่านยังใช้ได้แบบเต็มที่นะครับ อัดได้เต็มที่นะความแข็งแกร่งนะการยืดหยุ่นนะครับ ก็ มันเป็นธรรมชาติของของใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันย่อมฟิตเปี้ยนะครับมันย่อมฟิตเปี้ยนะครับ ส่วนของเก่านะครับอย่าลืมนะครับ ซื้อมาอยากจะให้คุณภาพเสียงดีโครงสร้างมันดีอยู่แล้วถ้าวอยมันไม่ไหม้เซฟตังไว้ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือกรวยนะครับกรวยนะครับกรวย เพราะว่า อันนี้มันเป็นตัวสั่นสะเทือนนะครับที่ เป็นวัสดุที่ทำให้เกิดเสียง แล้วก็กระจายเสียงออกไปตามทิศทาง ตามความลึกความตื้นนะครับอย่างตัวนี้มันลึกมาก มันก็จะพุ่งไกลกว่าใช่ไหม อันนี้มันตื้นมันก็จะได้กว้างด้านหน้านะครับ แต่จะให้พุ่งไกลคมชัดมันก็สู้ตัวลึกไม่ได้นะ มันอยู่ที่โครงสร้างของดอกลำโพงด้วยนะครับแล้วก็ ขนาดไซส์ของเขานะครับมันจะต้อง match กัน สิ่งที่ต้องคำนึงนะครับ ก็คือ กรวยกระดาษนะครับเมื่อซื้อดอกลำโพงมือสองอย่าคิดว่าดอกลำโพงมือสองถูกนะครับ ตัวนี้ ยกตัวอย่างนะครับตัวนี้ราคาของใหม่สมมุติว่า 2,900 ถ้าท่านซื้อของมือสองมา ราคา ราคามากกว่า 1,500 นะครับ มาเปลี่ยนกรวยกระดาษทั้งค่าช่างค่ากรวยนะครับ ประมาณ 1,200 มันก็จะประมาณเท่ากับของใหม่ <laughs> นะ อย่าคิดว่ามันถูกนะครับ ของมือสอง ของมือสอง เมื่อเอามาอัปเดต ให้มันเสียงดีมีคุณภาพ มันก็จะราคาพอๆกันกับท่านซื้อของใหม่นะครับ ฉะนั้นพิจารณาให้ดีในการเลือกซื้อ หรือถ้าท่านได้ของมือสองที่มีสภาพ มาเคาะดูแล้วมันยังใหม่อยู่ เขาใช้งานมาไม่ถึงปีอย่างนี้ โอเค ไม่ว่านะครับ ตัวนั้นจัดได้เลย จัดได้เลย สวยงามนะครับ ของมือสองถ้าใช้งานมาไม่ถึง 2 ปีนะครับ จัดได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ถ้ามันเกิน 2 ปีขึ้นไปแล้ว หรือเกิน 5 ปีขึ้นไปแล้ว ท่านต้องพิจารณาตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าท่านซื้อมือสองนะครับ อย่าซื้อเกิน 1,500 นะ เพราะบวกกรวยเข้าไปแล้วมันกลายเป็น 2,000 กว่าๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นสาระน่ารู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับอายุการใช้งานของดอกลำโพงและกรวยกระดาษนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม